โหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็พามาทำยำกุ้งนะคะ เราทำน้ำจิ้มไปแล้วนะคะ กุ้งสุกนะคะ เราไม่กินกุ้งดิบในช่วงนี้นะคะ ฝีมือนะคะ เราจะไม่ได้ทานเผ็ดมากนะคะ นะ ลงทุนซื้อชามกะละมังใหม่นะคะ เพื่อมาคนยำโดยเฉพาะนะคะ ขออนุญาตชิม แซ่บมากนะคะ แล้วก็จะเทนะคะ เฮ้ย เหลือมะม่วงนะ ทำให้หรือยัง แบบไม่ยังคะ
กำลังเฮ็ด
แซ่บมาก ชลดา
บาย บาย ชลดา เดี๋ยว
ป้า น้ำจิ้มนี่เทไว้เพื่อเขาเจ้ากินกุ้ง ใส่หน่อยนึง เทใส่ถ้วยน้อยนะ
เอานี่ลูกอ่ะ โอ้ย
อันนี้นะคะ แล้วก็มะม่วงนะคะ น้องแบมทำไว้นะคะ ก็ทำแบบบ้านๆของเรานะคะ ข้าวโพดก็ซื้อเอาตามตลาดนะคะ นะคะ ต่อไปซื้อค่ะ เราจะเทแล้วค่ะ เทแล้วนะคะทุกคน ว้าว อุ้ย
โอ้ ซื้อจานใหญ่กว่านี้นะ
เลิศ ทุกคน เป็นไงบ้างคะทุกคน แจ่มมาก นี่ผักเราก็ไว้ข้างๆค่ะ ใส่ขึ้นฉ่ายหอมเหมือนกันนะคะ พูนพูน แล้วก็มีปลาทูตัวใหญ่ๆนะคะ พรุ่งนี้เราจะยำกับขนมจีนนะคะ คอยดูตอนต่อไป เราซื้อมาสองตัวนะคะ ตัวละ 70 บาทนะคะ ปลาทู แล้วก็อันนี้เป็นของลูกชิ้นพริกเนาะ โอเคนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ อร่อยมาก
ต้องมาทานกินอาหารลาว
แล้วก็ปลาหมึกอยู่ไหนคะ
พูดอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวจะพาไปดูปลาหมึกนะคะ
เอ๊ะ แม่กินค่ะ
อ๋อ อันนี้อะไรคะ นึ่ง ปลานึ่งนะคะ ผักไห่ไก่ค่ะ ปลายอนะคะ
สาม
ของเราจะเป็นกุ้ง กุ้งนึ่งนะคะ
เหลือก็ไว้พัด
น่ากินมากทุกคน อันนี้นะคะ วันนี้ก็มีหมึกลวกนะคะ หมึกลวกอีกอันหนึ่งนะคะ มันจะมีหนวดของมันนะคะ
ไม่เว้านะแม่ว่าน
เดี๋ยวเราจะกินนะคะ ว่ามันอร่อยไหม อื้อหือ
มา มา มาใส่จานมา มันก็อิ่มแล้วเดี๋ยวนี้
อื้อหือ
ยายแบ่งไว้ไปวัดบ่นี่
มันแซ่บมากทุกคน
ผักไข่ไก่นี่บ่ได้แบ่งเด้อ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้พรุ่งนี้จะทำยำปลาทูให้กินนะคะ สวัสดีค่ะ